วมเขา น้ำตาผู้ชายก็ไหลมาเป็นทาง ได้แต่ทวงถามว่าฉันผิดอะไร เธอช่างใจร้ายเธอทำได้ยังไง ชายก็ย่อยที่ไหนมาเล่นชู้กลางวัน สวรรค์มีตาฟ้าก็มีหู เปิดประตูนรกรับคนเลวทั้งสอง อยากจะเชื่อใจมาใส่โทยาดอง เธอมันกิ้งกาท้องเธอมันนางสองใจ เธอมันกิ้งกาท้องเธอมันนางสองใจ น้ำตาผู้ชายก็ไหลมาเป็นทาง ได้แต่ทวงถาม
ขอโทษครับ ภรรยาของคุณฟ้องหย่าและขอยึดทรัพย์สินของคุณกลับหมดแล้ว คุณไม่ต้องมาทำงานที่นี่อีกแล้วครับ
เธอช่างใจร้ายเธอทำได้ยังไง ชายก็ย่อยที่ไหนมาเล่นชู้กลางวัน
ชอบกินของคนอื่นเขานักใช่ไหม
สวรรค์มีตาฟ้าก็มีหู เปิดประตูนรกรับคนเลวทั้งสอง
อย่าคันให้มันมากนักนะ
อยากจะเชื่อใจมาใส่โทยาดอ
ฮัลโหล
ง
ฉันไม่เหลืออะไรอีกแล้ว ยายบ้า
เธอมันกิ้งกาท้องเธอมันนางสองใจ
พี่พึก
เธอมันกิ้งกาท้อง
นัดขอโทษ
ก็เราเลิกกันแล้วไม่ใช่เหรอ คุณกิ้งก่าทอง
เธอมันนางสองใจ น้ำตาผู้ชายก็ไหลมาเป็นทาง ได้แต่ทวงถามว่าฉันผิดอะไร
แค่ เห็นหน้ากันแต่มันไม่กล้าเอ่ยออกมาว่าคิดอย่างไร เออเออ เพียงเห็นเธอยิ้มมาก็ยังไม่กล้าสบในตาอุราหวั่นไหว เออเออ โอ้ว่าใจ เจ้าเอ๋ยมันขี้กลัวก็เลยไม่ชัวร์ไม่ยอมเอ่ยปากฝากรักออกไป เธอเอ๋ยเห็นใจคนขี้อายฉันคงแก่ตายถ้าไม่ได้เธอมาเป็นแฟน เห็นใครๆได้เดินเป็นคู่อยากจะรู้เขาทำอย่างไร เออเออ ถึงได้มีแฟนกันคิดแล้วยังนึกวันวันว่าต้องอยู่เดียวเปลี่ยวกาย เออเออโอ้ว่าใจ เจ้าเอ๋ยมันขี้กลัวก็เลยไม่ชัวร์ไม่ยอมเอ่ยปากฝากรักออกไป เธอเอ๋ยเห็นใจคนขี้อายฉันคงแก่ตายถ้าไม่ได้เธอมาเป็นแฟน โอ้ว่าใจ เจ้าเอ๋ยมันขี้กลัวก็เลยไม่ชัวร์ไม่ยอมเอ่ยปากฝากรักออกไป เธอเอ๋ยเห็นใจคนขี้อายฉันคงแก่ตายถ้าไม่ได้เธอมาเป็นแฟน อายฉันมันคนขี้อาย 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 อายฉันมันคนขี้อาย
โหเรียกว่าเต็มอิ่มมากพี่เตยโดยเฉพาะเพลงสุดท้ายนี่
เป็นไงเนี่ย เมื่อกี้ โอ้โห
จกเลยทีเดียว
จุกจุกเลยเหรอ
จกเลยทีเดียว
ไม่แล้วเดี๋ยวอย่าไปคิดมากนะฮะก็ถือว่าเป็นเพลงถือว่าเป็นเป็นคติเตือนใจคติสอนใจแล้วกันนะฮะก็อืม
อ่ะฮะ เออ สาวๆ ใช่ก็ดูไว้เป็นตัวอย่างละกันนะคะสำหรับกิ้งก่าทองเนี่ยบางทีเนี่ยกิ้งก่าเนี่ยโดยลักษณะธรรมชาติมันแล้วเนี่ยมันก็เป็นสัตว์ที่อยู่ตามพื้นทั่วๆไปอย่าพยายามปรุงแต่งให้มันมาก
อืม คือ คือเหมือนกับว่ามันก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเจอคนนู้นก็เปลี่ยนคนนั้นทีเปลี่ยนมันเหมือนกับเป็นการเปลี่ยนแฟน
เออ อย่า เอออย่าดีกว่า
ประมาณนะครับเปรียบเทียบไม่ไม่ดีมันไม่ดีมีแฟนคนเดียวดีแล้วนะฮะ
ไม่ดีไม่ดีนะ อย่างที่บอกไปอะไรที่แม่ให้มาเก็บไว้ก่อน
ถูกต้องส่วนสองหนุ่มคนแรกเมื่อกี้นะฮะคุณทัศน์กับคุณกุ้งสุธิราชเร็วๆนี้ก็รับรองว่าน่าจะมีซิงเกิลใหม่
ใช้อย่างประหยัด เออ ค่ะ มาฝากกันแน่นอนค่ะอ่ะแต่ว่าวันนี้เวลาของรายการลูกทุ่งเพลงดังเนี่ยหมดลงแล้วนะคะ
มาฝากกันอย่างแน่นอนนะครับอืม ครับผม
ก็จากกันไปเหมือนเคยนะคะที่อยู่ด้านล่างนี้ให้คุณผู้ชมเนี่ยเขียนไปรษณียบัตรหรือว่าจดหมายเข้ามาติชมรายการค่ะ
ถูกต้องครับส่วนใครนะครับอยากจะนะฮะชมรายการของสถานีเรา
ใช
ย้อนห่ลังนะครับเข้าไปชมกันได้นะครับที่
ใช่
ดับเบิลยู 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 ดอท INTV ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ
อ่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ